ชาวทั่วโลกตะลึง เมื่อยิมนาสติกไทยสร้างประวัติศาสตร์ชิงแชมป์โลกช็อก ข่าวนี้กลายเป็นกระแสไปทั่วโลกออนไลน์ เมื่อทีมยิมนาสติกทีมชาติไทยสามารถสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ในเวทีระดับโลกอย่าง ชิงแชมป์โลกยิมนาสติก 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยการคว้าเหรียญรางวัลได้อย่างเหลือเชื่อ จนสื่อระดับนานาชาติและแฟนกีฬาทั่วโลกต่างพูดถึงด้วยความชื่นชมและอึ้งในพลังและความพยายามของนักกีฬาชุดนี้ ความสำเร็จครั้งนี้ถือเป็นการเขียนหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการกีฬายิมนาสติกไทย ที่ไม่เคยไปถึงจุดนี้มาก่อน และยังเป็นการประกาศศักยภาพของคนไทยให้ทั่วโลกได้เห็นว่าความมุ่งมั่นและความตั้งใจสามารถพาไปถึงจุดสูงสุดได้จริงๆ บรรยากาศในสนามแข่งขันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงเชียร์ดังกระหึ่มจากผู้ชมทั่วทุกมุมโลก เมื่อถึงคิวของนักยิมนาสติกสาวไทย มินตรา ศิริวัฒน์ เจ้าของฉายา พญาหงส์แห่งเอเชีย ขึ้นทำการแสดงในรอบชิงชนะเลิศเธอทำท่าทางอันสง่างามและแข็งแรงสลับกันอย่างลงตัว ท่วงท่าการหมุนตีลังกาในอากาศแบบไร้ที่ติ ทำเอาคณะกรรมการและผู้ชมลุกขึ้นปรบมืออย่างพร้อมเพรียง หลังการแสดงจบลงคะแนนจากกรรมการออกมาสูงจนทำลายสถิติเดิมของรายการ ส่งผลให้ประเทศไทยคว้าเหรียญทองแรกในประวัติศาสตร์ยิมนาสติกโลกทันที ทั่วโลกเริ่มพูดถึงชื่อของ มินตรา และทีมยิมนาสติกไทย อย่างกว้างขวางสื่อชื่อดังอย่าง BBC ESPN CNN และ NHK ต่างรายงานข่าวนี้เป็นพาดหัวหน้าเว็บไซต์ พร้อมคำชมว่า เป็นการพลิกโฉมประวัติศาสตร์ของวงการยิมนาสติกโลก หลายสำนักยกให้เป็นหนึ่งในการแสดงที่ดีที่สุดของปี 2025 ขณะที่ในโลกออนไลน์มีแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยจิมนาสติกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมินทราโก และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช็อกที่เวิลด์พุ่งขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทั่วโลกภายในไม่กี่ชั่วโมง คอมเมนต์ต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามาในโพสต์ของสมาคมยิมนาสติกไทยและคลิปวิดีโอการแสดงนั้นน่าทึ่งมาก มีทั้งเสียงชื่นชมจากแฟนกีฬาทั่วโลก บางคนถึงกับบอกว่า นี่คือแรงบันดาลใจให้ลูกสาวของฉันอยากเริ่มฝึกยิมนาสติก ส่วนแฟนกีฬาจากญี่ปุ่นคอมเมนต์ว่า เธอมีสมดุลระหว่างพลังและความอ่อนช้อยเหมือนศิลปะชั้นสูง ขณะที่ชาวยุโรปหลายคนยอมรับว่า ไทยพัฒนาได้เร็วมากจนหลายชาติในยุโรปต้องกลับมาทบทวนการฝึกของตัวเอง ในประเทศไทยเองกระแสตอบรับก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน โซเชียลทุกแพลตฟอร์มเต็มไปด้วยข้อความแสดงความยินดีและความภูมิใจ แฟนคลับส่งกำลังใจอย่างล้นหลาม มีการแชร์ภาพมินตรายืนชูธงชาติไทยบนโพเดียมพร้อมเหรียญทองเต็มฟีด หลายคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะไม่คิดว่าวงการยิมนาสติกไทยจะไปถึงระดับโลกได้เร็วขนาดนี้ ความสำเร็จนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของเหรียญรางวัล แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม ความฝันและความเชื่อในศักยภาพของคนไทย เบื้องหลังความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน ทีมโค้ชและนักกีฬาฝึกซ้อมอย่างหนักเป็นเวลาหลายปี ผ่านการล้มเหลวและบาดเจ็บนับไม่ถ้วน โค้ชชาวเกาหลีใต้ คิมฮยอนจิน ผู้คุมทีมยิมนาสติกไทยกล่าวว่า นักกีฬาของไทยมีหัวใจที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ พวกเขาไม่เคยยอมแพ้และทุกครั้งที่ล้มพวกเขาจะลุกขึ้นพร้อมแรงศรัทธาที่มากกว่าเดิม คำพูดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศ มินตราเล่าว่าเธอเริ่มเล่นยิมนาสติกตั้งแต่อายุ 6 ขวบและเคยคิดจะเลิกเพราะบาดเจ็บหลายครั้ง แต่กำลังใจจากครอบครัวและความฝันที่จะเห็นธงชาติไทยโบกสะบัดบนเวทีโลกทำให้เธอสู้ต่อ จนวันนี้ความฝันนั้นกลายเป็นจริง เธอกล่าวทั้งน้ำตาหลังรับเหรียญทองว่า นี่ไม่ใช่ชัยชนะของฉันคนเดียว แต่มันคือชัยชนะของประเทศไทยทุกคนที่เชื่อในศักยภาพของเรา คำพูดนี้ถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว และทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกภาคภูมิใจ ความสำเร็จในครั้งนี้ยังส่งผลกระทบในเชิงบวกต่อวงการยิมนาสติกไทยอย่างมหาศาล โรงเรียนและศูนย์ฝึกหลายแห่งเริ่มมีเด็กๆสมัครเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นกว่าหลายเท่าตัว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประกาศสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมให้กับสมาคมยิมนาสติก เพื่อพัฒนาศูนย์ฝึกและสร้างนักกีฬารุ่นใหม่ ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศเริ่มแสดงความสนใจที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเทคนิคการฝึกซ้อมกับทีมไทย ถือเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาที่ยั่งยืน ในด้านสื่อและแฟนกีฬาทั่วโลกต่างก็พูดถึงความเป็นเอกลักษณ์ขององค์การแสดงของนักยิมนาสติกไทยที่ผสมผสานความอ่อนช้อยแบบไทยกับเทคนิคสากลอย่างลงตัว จนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนชาติใด มีคนเปรียบเทียบว่ายิมนาสติกไทยคือการเต้นระบำแห่งพลังและศิลปะในเวลาเดียวกัน หลายชาติเริ่มหันมาศึกษาท่วงท่าของทีมไทย และบางสื่อถึงกับตั้งคำถามว่า นี่อาจเป็นยุคใหม่ของยิมนาสติกโลกที่ไทยเป็นผู้นำหรือไม่ คอมเมนต์ต่างชาติมากมายแสดงความตื่นเต้น เช่น จากฝรั่งเศส ฉันไม่เคยคิดว่ายิมนาสติกจะสวยงามและน่าทึ่งขนาดนี้ จากสหรัฐอเมริกา เด็กสาวคนนี้คือแรงบันดาลใจให้ทั้งโลก เธอคือซูเปอร์สตาร์คนต่อไปของวงการนี้แน่นอน จากเกาหลีใต้ ทีมไทยพัฒนาได้เร็วอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนพวกเขาเกิดมาเพื่อการนี้จริงๆ จากจีน ความสมดุลและความสง่างามของมินตราทำให้เราต้องยอมรับว่าไทยกลายเป็นคู่แข่งตัวจริงแล้ว ความคิดเห็นเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้เข้าแข่งขัน แต่กลายเป็นชาติที่โลกต้องจับตามอง หลังจากพิธีมอบเหรียญเสร็จสิ้นมินตราได้รับคำเชิญจากสหพันธ์ยิมนาสติกนานาชาติให้เข้าร่วมเป็นตัวแทนในการโปรโมทกีฬายิมนาสติกทั่วโลก ซึ่งเป็นเกียรติอย่างสูงและไม่เคยมีนักกีฬาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนใดได้รับมาก่อน นอกจากนี้ยังมีแบรนด์ระดับโลกหลายแห่งติดต่อขอเป็นสปอนเซอร์ ทั้งจากวงการกีฬาแฟชั่นและเครื่องดื่มส่งผลให้ชื่อของเธอกลายเป็นที่รู้จักในระดับโลกภายในเวลาไม่กี่วัน ในประเทศไทยมีการจัดขบวนต้อนรับทีมยิมนาสติกกลับบ้านอย่างยิ่งใหญ่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ผู้คนหลั่งไหลมารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก พร้อมโบกธงชาติไทยและป้ายข้อความ ไทยทำได้ เสียงตะโกน มินตราสู้ๆ ดังกึกก้องไปทั่วบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุข มินตรากล่าวขอบคุณประชาชนและกล่าวว่า ขอบคุณที่เชื่อในพวกเราวันนี้เราทำเพื่อประเทศไทยได้แล้ว นักวิเคราะห์กีฬาหลายคนมองว่าความสำเร็จครั้งนี้จะเปลี่ยนมุมมองของโลกต่อวงการยิมนาสติกในเอเชีย โดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนที่อาจเริ่มได้รับความสนใจและการลงทุนเพิ่มขึ้น เพราะไทยได้พิสูจน์แล้วว่าด้วยระบบการฝึกและความตั้งใจก็สามารถก้าวขึ้นไปเทียบระดับโลกได้จริง ขณะเดียวกันนักกีฬารุ่นเยาว์จำนวนมากในภูมิภาคต่างเริ่มมีแรงบันดาลใจที่จะฝึกฝนและก้าวตามรอยมินตรา สื่อฝรั่งเศสรายงานว่า ชัยชนะของทีมไทยคือเรื่องราวแห่งความพยายามที่งดงามที่สุดในเวทีนี้ ส่วนสื่อญี่ปุ่นเขียนว่า มินตราคือศิลปินในสนามยิมนาสติก ไม่ใช่แค่นักกีฬา ขณะที่นักพากย์ของอังกฤษถึงกับพูดระหว่างการถ่ายทอดสดว่า เรากำลังเห็นประวัติศาสตร์ใหม่ของโลกกีฬาเกิดขึ้นตรงหน้าเรา สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของความสำเร็จของไทยที่ขยายไปทั่วโลก กระแสนี้ยังส่งผลไปถึงวงการบันเทิง เมื่อศิลปินชื่อดังหลายคนออกมาโพสต์แสดงความยินดีและยกย่องมินตราว่าเป็นฮีโร่ของชาติ เพลงประกอบการแข่งขันของเธอกลายเป็นไวรัลบน TikTok และมีการนำคลิปการแสดงของเธอมาทำรีมิกซ์กลายเป็นคอนเทนต์นับล้านคลิปในเวลาไม่กี่วัน ชื่อของมินตราและทีมยิมนาสติกไทยจึงไม่ได้โด่งดังเฉพาะในวงการกีฬาเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังใจให้คนไทยทุกคน ในอีกมุมหนึ่งความสำเร็จนี้ยังส่งผลต่อจิตใจของคนไทยอย่างมาก เพราะในช่วงเวลาที่หลายคนรู้สึกเหนื่อยล้ากับปัญหาต่างๆ การได้เห็นธงชาติไทยโบกสะบัดบนเวทีโลกพร้อมเสียงเพลงชาติ ดังก้องในสนามแข่งขันต่างประเทศ ถือเป็นภาพที่เติมพลังใจให้คนทั้งชาติอย่างแท้จริง หลายคนบอกว่า มินตราทำให้เรากลับมาภูมิใจในความเป็นไทยอีกครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงชัยชนะของนักกีฬา แต่เป็นชัยชนะของคนไทยทุกคนที่ร่วมส่งแรงใจ ความสำเร็จของยิมนาสติกไทยคือบทพิสูจน์ว่า ประเทศไทยมีศักยภาพในทุกด้านหากมีการสนับสนุนอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง ก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้ประเทศบนเวทีโลกได้อย่างสง่างาม เมื่อเวลาผ่านไปภาพของมินตราทำท่าตีลังกากลางอากาศพร้อมรอยยิ้มมั่นใจจะยังคงถูกจดจำไปอีกนาน เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทั่วประเทศและเป็นเครื่องยืนยันว่าความฝันไม่ไกลเกินเอื้อมหากเรามีความเชื่อและความพยายาม ความสำเร็จของยิมนาสติกไทยในวันนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ประเทศไทยจะก้าวสู่การเป็นหนึ่งในชาติชั้นนำแห่งวงการกีฬาระดับโลก ชาวทั่วโลกต่างยอมรับในความสามารถ ความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณของนักกีฬาทีมชาติไทย คำว่า ไทยทำได้ กลายเป็นวลีแห่งแรงบันดาลใจที่ดังก้องไปทั่วโลก และในประวัติศาสตร์ของวงการยิมนาสติกโลก ชื่อของ มินตรา ศิริวัฒน์ และทีมยิมนาสติกไทย จะถูกจารึกไว้ในฐานะทีมที่สร้างปาฏิหาริย์ให้กับวงการกีฬาโลกอย่างแท้จริง